สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน มื้อนี้ก็จะได้ นำเสนอ เกี่ยวกับเครื่องครับมื้อนี้ เกี่ยวกับเทคนิคการ เฮ็ดนำลานมันนะครับการซ่อมลาน ประกอบลาน ของเครื่อง พ่นยา767ครับที่เฮาเอามาจากขยะอันละครับมันพัง แต่ก่อนเฮาสิซ่อมมันก็เฮาต้องซ่อมลานมันก่อนครับลานมันขาด ครับมา ซ่อมลานกันเลยครับ มาดูวิธี อันนี้มันก็หักนะครับ อันนี้มันปลายมันหักครับ มันบ่ค่อยชัดเนาะ อันนี้ปลายมันหัก ผมก็เอาไปล่นไฟนะครับ ตรงนี้ เอาไปล่นไฟแล้วก็ เอาคีม พอมันแดงๆเขาก็คีมบิดปั๊บ จัดทรงมันครับ มันขาดไปอ่ะ บัดนี้ พอเราได้แนวกอมันแล้วเนาะครับ มันก็บ่งามปานใดดอกครับ <laughs> กยามันพอได้เกาะฮะ บัดนี้เราก็ เวลาใส่นี่แหละครับมันโตปัญหานี่อันงอมันก็ง่ายๆเนาะครับเวลาใส่นี่ที่มันจะ สิใส่ทั้งในก่อนหรือว่าสิ หมุนใส่นี่ก่อน มันก็สิดีดใส่ตาเฮาครับ มันอยากพลาดอยู่เด้ อันนี้ก็เคยอยู่ครับ อ่ะ ก็ดูไว้ครับเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ครับกับเครื่องรุ่นอื่นนำครับ ผมก็บ่ได้เก่งครับแต่ว่า กับประสบการณ์มันเคยห่างอยู่น้ำทงน้ำทาแหละล่ะครับ ก็เลยต้องได้หาวิธีประดิษฐ์ เพื่อแก้ไขปัญหาให้งานเขาจบไปวันๆครับ อันนี้เด้อครับ เขาจับมันจัดเรียงมันเป็นระเบียบแบบนี้กันนะครับก็ดึง จืดเข้าไป ระวังมันดีดตาด้วยครับ ดึงจืดให้มันแน่นครับ ผมก็เบิ่ง YouTube คือกันล่ะครับเบิ่งใน YouTube น้ำของอาจารย์ หิ่งหอยนะครับ ว่ามันเก่งขนาด ผมดู เวลาผมไปสวนมันพังผมก็เลย ทดสอบเบิ่งครับบันไดอีหลีเด้ครับ จากที่เฮาสิได้เรียนเข้าอำเภอ นะครับ หมุนเข้าไปซะก่อนหมุนเข้าไปเรื่อยๆ จับไว้ให้แน่นนะครับอย่าให้หลุด ดึงเข้าไปอีกนิดนึงปึ๊บ นะครับ วันนี้เราก็เอาครีมเรา ครีมหนีบนี่ไว้นะครับ ถอยขึ้นมาอยู่ประมาณจักครึ่งนี่แหละครับ เดี๋ยวมันจะไปส้น อยู่น้ำทงน้ำทาก็เอา เสือกเอายั้งแล้วครับมัดเอา เป็นว่าเอาตะขอนี่นะครับเอาตะขอนี่เข้าไปเกี่ยวนะให้ได้ครับ นะครับ ค่อยๆเอาลงไป เอามือกดซอยน้ำครับ เอาตะขอปั๊บลงไปให้มันได้ นะครับ พอมันก่อได้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไหม้ออกนะครับจะปล่อยที่เดียว ค่อยๆบีบมันสปริงไว้ค่อยๆ อย่าปล่อยให้มันหลุดบาดเดียวมันสิดีดใส่ตาเฮาแล้วมันสิหลุดออกมาเบิดเลยครับ จับหนีบหนีบไว้เรื่อยๆ อย่าให้หลุดล็อกครับ ปล่อยมันออกไป พอปล่อยออกไปสุดแล้วกับบัดนี้ก็ ตัวนี้จะต้องให้มันมาอยู่ใกล้ๆอะไร แกนกลางมันนะครับเพราะว่าจะได้เอามาไว้เกี่ยวกับตัวนี้ สุบปั๊บลงไปมันจะพอดีกันรถ พอได้แบบนี้แล้วปั๊บ หายหงายหน้าตัวนี้ขึ้นนะครับ หงายหน้าตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนกลับหลังมา หมุนกลับหลัง พอเราหมุนกลับหลังมาได้แล้ว เคลียร์ตัวนี้มา คีมก็ได้ครับให้มันมาอยู่ใกล้ๆ แต่ยังห่างอยู่ คายออกอีกครับมันยังห่าง เพราะว่าแกนมันจะบ่ตรง บิดไปหลายเกิน นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้ละ หงายนี่ขึ้นหมุนกลับมา แล้วก็ซุบ ให้มันย่านไว้กับบ่เป็นหยังครับเพราะแต่ว่าให้ตัวนี้มันลงล็อกกันให้ได้นี่ เดือยตัวนี้ครับ เดือยตัวข้างล่างนะครับกับที่มันเกาะนะ ที่เกี่ยวมันนะ เร่งให้ตรง กดลงไปได้ครับ ลองดึงเบิง แสดงว่ามันเกาะถึงแล้ว ถ้ามัน ล็อกไปก่อนได้ครับอย่ามันหลุด เดี๋ยวมันจะปรืดบาทเดียว ต้องสกัดไว้ก่อน นั่น พอมันได้แบบนี้นะครับ ย่านเตเสียอยู่บาดนี้ เฮาปล่อยแห้งบ่ได้ถอยแห้งก็บ่ได้เดี๋ยวเดือยตัวนั้นจะหลุด จิ้มตรงนี้ครับ จิ้มเอาเสือกมันขึ้นมาแล้วก็หมุน หมุนกลับ เกี่ยวเอาไม้นะครับอีกจักรอบ เกี่ยวไปเกี่ยวกลับไป แง้นไป แง่มันออกมาครับ ก็ได้มาแล้วรอบนึงเอาอีก ยังบ่พอ เสือกสุดหมุนตัวนี้ซอยอีก หมุนเข้าไปอีกครับ หมุนเข้าไปอีก รอบนี้ก็น่าจะตึงกันละครับ แย่ไปแย่อ้อมไปมันเส้นใหญ่ครับตัวนี้มันว่าแม่น เสือกมันอยากใหญ่ๆอยู่ หมุนซอยมันนำครับ ถึงแล้ว เริ่มตึงแล้วครับ ยังบ่ 100% ครับ ดึงมาอีกจักรอบหนึ่งบีบไว้ อีกรอบหนึ่งน่าจะได้ เอาขึ้นมาปุ๊บบิดอีกครับ เกี่ยวไปอีก มันไปให้ได้ บีบไว้น้ำ เน็กมันไปเรื่อย เข้าแล้ว ลองปล่อยเบิ่ง น่ะ แห้งระบาดนี่ ได้แล้วครับคำนี้ก็ได้ พอได้แล้ว ตึงเกินไปก็บ่ดีครับ ครับสำหรับคลิปซ่อมลานก็ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ค่อยมาซ่อมเกี่ยวกับเครื่องหาวิธีสตาร์ทให้มันติดครับ ครับก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้อง